จ้า สวัสดีค่ะ มื้อนี้ปุ๊กก็สิพามาย่างทะเลเด้อจ้ะ เมืองปุ๊กเป็นเมืองทะเลคล้ายๆภูเก็ตน่ะจ้ะ ชื่อเมือง Scarborough North Yorkshire ปุ๊กจะโชว์ให้เบิ่งว่าทะเลแถวบ้านปุ๊กมันเป็นจั่งใดแหน่ มีอิหยังแหน่จ้ะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ ไป หม้องนี้ก็เป็นหม้องท่าเรือจอดเรือสำราญเด้อจ้ะ เรือสำราญ อันนี้มีเจ้าของสิเข้าไปโดยพลการบ่ได้ นี่เป็นสะพานเข้าไปค่ะ มีล็อกประตูไว้เลย เศรษฐีค่ะ เศรษฐีมีเรือมาจอดอยู่นี่จ้ะ ต้องได้รับอนุญาตก่อน ก็ต้องมีกุญแจเข้าไปค่ะ เข้าไปโดยซื่อๆย่างเข้าไปบ่ได้จ้า เดี๋ยวโดนจับนะจ๊ะ จะบอกให้ มีแต่ลำงามๆค่ะ ลำสวยๆ จ้ะ พาย่างเบิ่งเลาะๆเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ดู เรือสำราญสำหรับคนมีเงินเด้อจ้าออกไปล่องเรือเล่นเฉยๆ ค่ะอันนี้เป็นท่าเรือจอด อากาศดี นี่เป็นเรือสำราญที่ว่าเขาดัดแปลงมาเป็นบาร์เบียร์ค่ะ นั่งดื่มได้ ถ่ายจากมุมสูงเด้อจ้ะทะเลต้องเดินลงไปค่ะ อันนี้พวกอยู่เทิงเขาเด้อจ้ะ ก็สิมีรถรางถ้าไผย่างลงบ่ได้สิมีรถรางรับขึ้นลงค่ะ สีแดงๆรางเด้อจ้ะมาแต่ข้างเทิงจ้ะบางคนเขาย่างลงบ่ได้ค่ะ มันต่ำก็มีรถรางลงไปทะเลเลยจ้ะ มีสองคันขึ้นกับลงจ้ะ ประมาณ8 ปอนด์หนึ่งนะคะ ขาละปอนด์จ้าตอนนี้เรามานั่งรถบัสเด้อจ้ะ นั่งรถบัสกันค่ะ ที่ฉายไปเมื่อกี้ นั่งรถบัสเปิดกระทุนจ้า อีก เมืองทะเลเด้อจ้า คนมาเที่ยวทะเลเยอะมากเลยมื้อนี้วันหยุด แดดก็ออกหลายหลายค่ะ คนเยอะมาก วันนี้คนเยอะจริงๆ พามาชมทะเลบ้านปุกเด้อจ้า Scarborough North Yorkshire มีเครื่องเล่นพร้อม จ้า มีชิงช้าด้วย ชิงช้า รถบัสอีกคันหนึ่งสวนกัน นี่ค่ะรถบัสที่ปุกนั่งมานั่งข้างเทิง นี่ค่ะ ชิงช้าด้วย วันนี้คนเยอะ อากาศร้อนมาก ใหญ่มากค่ะ โอ้ ชิงช้าสวรรค์บ้านเฮา อันนี้ก็เป็นโบว์ลิ่งด้วยจ้ะแดงๆข้างเทิงน่ะจ้ะขวามือ เป็นโบว์ลิ่ง มีการละเล่น อันนี้ของสเปน จ้ามื้อนี้ก็พาทุกคนมาเบิ่งทะเลนี่เนาะจ้าเนาะเล็กๆน้อยๆก่อนค่ะมื้อนี้เพราะว่าคนมันหลายโพดก็เลยบ่กล้าย่างเข้าไปปานใดจ้ะ จ้ามื้อนี้ก็ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้เด้อจ้าเด้อหวังว่าทุกคนคงสิได้บรรยากาศทะเลเนาะจ้ะเนาะทะเลเมืองนอกค่ะอุ๊ยหน้าดำ <laughs> ทะเลเมืองนอกก็เป็นจั่งซี้ล่ะจ้าคนเยอะคนเยอะมากนี่ค่ะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย